สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีเมนู
ต้มข่าแบบไขมันต่ำมาฝากนะคะ ต้มข่าปลาเรียวเกียว ใช้น้ำเต้าหู้แทนกะทิค่ะ
วัตถุดิบและเครื่องปรุงขึ้นเป็นตัวหนังสือให้แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เราจะนำปลาไปทำความสะอาดแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ให้ปลามันนิ่มสักหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะไปหั่นตะไคร้ ข่า เราจะหั่นแบบทานได้เลยค่ะ แล้วก็หั่นผักชี ผักชีฝรั่ง ฉีกใบมะกรูด หั่นพริก หั่นปลานะคะ เราจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเลยค่ะ มะนาวก็บีบใส่ชามไว้นะคะ
เทน้ำเต้าหู้ใส่หม้อพอเดือดใส่ข่า รากผักชี ตะไคร้ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่หัวหอม แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา คนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุกนะคะ เราก็จะจิ้มดูว่าปลามันสุกหรือยัง พอปลาเริ่มสุกแล้วก็ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่เห็ดฟาง ปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเติมน้ำมะขาม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ปล่อยให้เดือดต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเติมมะนาวไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกลงไป ผักชี ผักชีฝรั่ง ชิมรสดูค่ะ ปรุงให้ได้ตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เตรียมจัดจานได้เลยค่ะ เมนูนี้ไขมันจะต่ำนะคะ เพราะเราใช้น้ำเต้าหู้แทนกะทิ แล้วก็ใช้ปลาแทนไก่นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะพอมีประโยชน์สำหรับคนที่ดูแลคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ และคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ